สี่มาตรการเด่นสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีมาตรการอะไรบ้าง ที่พี่น้องประชาชนคนไทยหลายคนรอคอยรวมไปถึงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทด้วย ไม่ว่าจะเป็นการประกาศผลผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่สาม รวมไปถึงการโอนเงินซ้ำให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปในเฟสที่สอง แล้วก็เป็นการโอนซ้ำครั้งที่สองค่ะคุณผู้ชมรอบเก็บตก รวมไปถึงกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลย ในส่วนของการลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน กลุ่มนี้จะต้องไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆนะคะ และจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ รวมไปถึงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ค่ะสำหรับคนที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ในเดือนมีนาคมนี้มีข่าวดีแน่นอน ใครอยากได้บัตรคนจน คลิปนี้ไม่ควรพลาดติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ ในส่วนของหลายคนสอบถามเข้ามาในช่องว่า ในส่วนของทางรัฐบาลจะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐกลุ่มตกหล่นอีกหรือไม่ คำตอบที่ได้นะคะ ก็คือจะไม่เปิดลงทะเบียนแล้วนะคะ เพราะว่าปิดรับลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มนี้พลาดสิทธิ์ก็คือไม่ได้รับเงินนั่นเองค่ะ แต่ก็ต้องมารอลุ้นว่าเฟสสี่จะมีการทบทวนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้หรือไม่ ส่วนคำถามที่สองก็คือแล้วคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนยังมีโอกาสได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ ตอบตรงนี้เลยนะคะว่ามีโอกาสค่ะ แต่จะเป็นการลงทะเบียนอีกกลุ่มก็คือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ต้องเป็นคนไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆเท่านั้นนะคะ รอรัฐบาลประกาศรายละเอียดเงื่อนไขอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ และมีข่าวในส่วนของการประกาศผลเฟสสามคาดว่าจะมีการประกาศในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ เป็นแหล่งข่าวจากทางกระทรวงการคลังมีการเปิดเผยข้อมูลกับทางประชาชาติธุรกิจในการเดินหน้าแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สาม ซึ่งตอนนี้นะคะมีพี่น้องประชาชนนะคะประมาณ สิบห้า ล้านกว่าคนนะคะ ที่มีการลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ แล้วก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ในการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท และทางกระทรวงการคลังมีการเปิดเผยนะคะ ว่าอาจจะมีการแจกเงินเป็นกลุ่มๆไป แล้วก็เป็นช่วงอายุไป ซึ่งกลุ่มแรกอาจจะมีอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี จะเป็นกลุ่มแรกนะคะ ที่จะได้รับเงินก่อน คาดว่าจะจ่ายเงินในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยทางกระทรวงการคลังทางกระทรวงดีอีมีการประสานเสียงในการทดสอบระบบเชื่อมกับทางธนาคารพาณิชย์ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป และมีการปรับเกณฑ์เงื่อนไขในการใช้จ่ายวงเงินง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ร้านค้าค่ะไม่ต้องอยู่ในระบบภาษีก็สามารถถอนเป็นเงินสดได้ เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะในส่วนของการแจกเงินกลุ่มแรกนะคะ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีแหล่งข่าวจากทางกระทรวงการคลัง มีการเปิดเผยข้อมูลกับทางประชาชาติธุรกิจว่า การแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สาม สำหรับกลุ่มอายุ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี ขณะนี้คณะอนุกรรมการอยู่ระหว่างการพิจารณาผ่อนปลนเงื่อนไข หลักเกณฑ์ในการใช้จ่ายรวมไปถึงการใช้จ่ายวงเงินนะคะ ให้สะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ร้านค้าสามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่จำเป็นต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะก็ดีนะคะ แหล่งข่าวมีการพูดถึงในเรื่องของระบบ Payment ที่จะมีการพัฒนาขึ้นมาในส่วนของระบบใหม่ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยไม่ให้เกิดปัญหาในกรณีคนที่เข้ามาใช้งานพร้อมกันทำให้ระบบล่ม คณะกรรมการหรือว่าคณะอนุกรรมการจึงมีการหารือนะคะ ว่าจะมีการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตในส่วนของเฟสที่สาม กลุ่มอายุ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี ซึ่งจะมีอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านคนใช้งบประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนล้านบาท แล้วก็การแจกเงินจะมีการแบ่งเป็นกลุ่มๆ โดยกลุ่มแรกที่จะได้รับสิทธิ์ก็คือกลุ่มอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีนั่นเองค่ะ ซึ่งไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้คุณพิชัยก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าจะมีการประชุมปลายเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ต้นเดือนมีนาคม โดยจะมีนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนั่งเป็นประธานในการประชุมด้วยส่วนคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันว่าในส่วนของการแจกเงิน สิบห้า ล้านคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ก็จะดำเนินการในช่วงไตรมาสที่สอง คือในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้เงินแน่นอน และยืนยันในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะคะ คุณผู้ชมชมว่าตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะเดินหน้าเปิดลงทะเบียนอย่างแน่นอน แต่รอวิธีการยืนยันว่ากลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน จะเปิดให้ลงทะเบียนอย่างไรในเดือนมีนาคมนี้ค่ะส่วนความคืบหน้าในเรื่องของการปรับเงื่อนไขในการใช้จ่ายวงเงินคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลก็มีการพูดถึงประเด็นนี้ไว้อย่างชัดเจนว่ามีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขทั้งเกณฑ์ร้านค้าแล้วก็ในส่วนของภาคประชาชน ร้านค้ามีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขในเกณฑ์ที่เป็นการถอนเงินสดได้ และไม่จำเป็นต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เลย ส่วนภาคประชาชนนะคะ จะมีการพัฒนาระบบให้ใช้จ่ายง่ายขึ้นโดยการสแกนจ่ายนะคะ แต่ยังคงเป็นเกณฑ์เดิมคือไม่ใช่เงินสด แต่เป็นเงินดิจิทัลไม่สามารถแลกเงินสดเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ ขณะที่ในส่วนของการจำกัดพื้นที่ในการใช้จ่ายยังคงเป็นเหมือนเดิมคือจำกัดในเขตพื้นที่อำเภอตามทะเบียนบ้าน ส่วนรายละเอียดว่าจะมีการปรับเปลี่ยนจากคณะอนุกรรมการหรือไม่ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในเรื่องของพื้นที่ในการใช้จ่ายนะคะ
ดีค่ะขอถามอีกนิดนึงเรื่องเฟสสามที่ที่บอกว่าจะมีการปรับเงื่อนไขให้เปลี่ยนเป็นเงินสดได้อะค่ะอันนี้อันนี้อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณครับ ไม่ถามแล้ว <laughs> ครับ ครับ รอข้อสรุปแต่อ่าน่าจะอยู่ใน ไม่ใช่น่าจะอยู่แล้วอยู่ในอยู่ในอยู่ในมิติของดิจิทัลแหละ
ก็คือเราสามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้แล้วใช่ไหมคะหลังจากนี้ถ้าสมมติว่าเราแจกเป็นดิจิทัล
ไม่ได้ยินอย่างนั้นนะอืม
อ๋อ แล้วหมายความว่ายังไงอะคะที่บอกว่าถ้าแจกเป็นดิจิตอลเรากำลังอยู่ระหว่างปรับปรุงเงื่อนไข
ก็
ปรับเกณฑ์เงื่อนไขเพื่อจะเปลี่ยน
ให้มัน
ใช้จ่าย
เป็นเงินสดได้เอ่อ
เงินมันหมุนเวียนในระบบได้ง่ายขึ้น
ไม่ได้ยินอย่างนั้นแล้วกันว่าสามารถแลกเป็นเงินสดได้ต้องเอาไปใช้จ่ายเหมือนเดิมครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ส่วนแล้วส่วนการใช้จ่ายยังจำเป็นต้องจำกัดพื้นที่แบบตามตามทะเบียนบ้านเหมือนเดิมไหมคะ
รอข้อสรุปจากคณะกรรมการแต่แต่มีแนวโน้มที่จะใช้เป็นพื้นที่เหมือนเดิม
อ๋อ
อ๋อก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมแต่มีการมีการทำให้มันง่ายขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนเอางี้แล้วกัน
เช่นเช่นได้ไหมคะ
ไม่บอก
เอ๊ะแต่แต่แต่
ใช้ในพื้นที่
ไม่
พอมันเป็น
ครั้งแรก
บอกไม่บอก
ครั้งต่อมาใช้ที่ไหนก็ได้
digital payment มันก็ต้องสามารถเป็นเงินสดได้สิคะในเมื่อระบบมันเป็น digital payment มันไม่ใช่เป็นแบบ
ไม่ไม่แต่เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ท่านถามคืออยู่ๆได้เงินมาเอาไปแลกเงินเงินสดได้เลยใช่ไหมคำตอบคือไม่ได้
ดิจิตอลที่อยู่ใน
เออไม่ไม่ไม่แน่ใจผมเข้าใจคำถาม
เอาประมาณนั้นค่ะเพราะว่าเหมือนเขาก่อนท่านจุลพันธ์บอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาปรับเงื่อนไขเพื่อให้นำไปใช้เพื่อให้นำไปเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายขึ้น
เออไม่ได้ หมายถึงรับเงินมาเข้าระบบดิจิทัลแล้วก็ไปแลกเป็นเงินสดเอามาใช้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ไม่ได้
เราไม่ได้มีการไม่
ไม่มี
แปลว่ายืนยันว่าต่อให้ได้เป็นดิจิตอลก็ไม่สามารถเอาไปแลกเป็นเงินสดได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้
แต่คือเอาไปใช้จ่ายแค่จะทำให้มันใช้จ่ายได้ง่าย
แทนเงินสด
แทน
ขึ้น
ได้
เงินสด
ใช่
อ่า
ไม่แทนเงินสดแต่มีเงื่อนไขไงเพราะมันอยู่ในดิจิทัลมันก็จะมีเรื่องของอำเภอมี
อ่า อ่า อ่า
อ่า
เรื่องของรอบหนึ่งรอบสอง
อ่า
แปลว่าพวกเงื่อนไขต่างๆก็ยังเป็นเหมือนเดิมคืออาจจะต้องใช้ใน
ที่เคย
เอ่อ area
area
ใช่
ทะเบียนบ้านอะไรอย่างงี้
ครั้งแรกก่อนครั้งต่อไปใช้ที่ไหนก็ได้
จำเป็นไหมคะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอข้อสรุปเงื่อนเงื่อนไขคล้ายๆเดิมมีอาจจะมี relax บ้างอันบางอันที่มันแบบมันใช้งานยากมันอะไรต่ออะไรอะไรเงี้ย
อ่
กำหนดการ
เออ
า
ประชุมอันที่ชัดเจน
อีกทีเมื่อไหร่
วันไหนเลยเนี่ยประชุม
มีการประชุมไปแล้วหนึ่งครั้งนะฮะเรื่องอนุนะครับแล้วก็จะมีการ
อ่าฮะ
อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องสุดท้ายที่หลายคนรอคอยเลยค่ะคุณผู้ชมการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเกิดขึ้นภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นคนเก่าที่ใช้สิทธิ์เดิมอยู่แล้วนะคะ สิบสี่จุดห้า ล้านคนกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แต่ทางกระทรวงการคลังเขาจะนำรายชื่อไปคัดกรองใหม่ทั้งหมดใครที่ได้สิทธิ์ก็คือใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนได้อย่างต่อเนื่องส่วนกลุ่มใหม่ประมาณ สิบ ล้านคนนะคะหรือว่าอายุเพิ่งถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์กลุ่มนี้ต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์นะคะและก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะนี่คือ สี่ ประเด็นหลักที่นำมาฝากคุณผู้ชมในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนและแอปพลิเคชันทางรัฐในกลุ่มผู้ที่รอคอยการลงทะเบียนทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองค่ะชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ